บาดนี้เทศนามาสุดสาวขอเศร้าเพียงตอนนี้ก่อนบ่ละวนเทศเดียวหากจบสิ้นสู่ประการ อาตมาสิกลับขึ้นบ้านภูมิสถานบ้านเก่าสิได้ไกลจากเจ้าสัตตาทานเจ้าดวนนี้ แนวน้ำหนาแม่นวักมีแนวน้ำที่แม่นทั่วเลียนเพียพ่อแห้งอาตมาก็หักเต็มที่แย่ เจวอนแพ้พื้นป่าปานฝนห้ำพอน้ำเหือสาดเห็นกันดำเทือยาสิเอาให้ลมสัทธาเจ้าเล่ากะยุ เออเห็นสิไก่จากอมสมสิห่างข้าวหวานควรสิไลลาต่อจอกบอนสิลานำตาลำลาตาทำตาคำลาตาตีดอกยุ่มเอ้ยจักกะจันแมงยีเสียงสานีหำห้องสิลาเหียเจ้ามูเลน แดนจำป่ามาตูภูมิบอนอย่างเยี่ยมได้จากจอนนี้ไกลจากสายว่าดีบอนสวยสีสงล่างไล่มาเน่าอยู่ทางกำเวียงจันคำจำต้องห่างชีวิตปล่อยไล่วางหนีสงสารบ่พ้นได้วนเกี่ยวอยู่บ่เศร้า เออท้องสิไก่จากเบ้าผักกะเหลาสิลาปนผักกะโดนสิลาจากลาบก้อยปลาซิวน้อยสิห่างเฮ แพ้สิหนีไก่ผาหลวงตาลาวัดป่าสมอเฮือไก่ตาโดดไฟไก่จากตูหนูสิให้เจ้าต่อแมว หัวมันแก้วสิห่างหนีไก่เขาอาตมาหอดบอนเศร้าสิไก่จากคุ้มควงนกใส่ลา จากบวงกวงสิให้เจ้าต่อฟัน ดอกจานบานยามแรงภูมิมาดีวินวิวนดอกสะมังจีดนจากต้นฝนจีเอิญสังฟ้าน้ามองจีสังนอง ดอกสะมังจีดนจากต้นฝนจีเอิญสังฟ้าน้ามองจีสังนอง นกโกนโดกอยู่โคกห้องจีไล่จากโกนแดง แสงสุรีลงลาบจีสั่งโลกากวงส่งทั้งปวงสีไล่ผืนป่าย้อนสีกาเอินดวงพีบวงสีลาเก็บกีสีแหล่สีหางแดง คือดังไม่มักคาแรงกกมักแนงสีลาดง องสีไลลาฟานมังเมยสีลาเกยคือดังเต่าไตต้นสีไลไก่ไม่แต่คา ดังดานอาจารย์ผู้วงสีไลจากสัทธาพี่น้องกายุมเจ้าลางนี้ จากก่อนเดือยุมพอลาก่อนเดือยุมแม่ผู้นั่งฟังในมือนี้สิไลไว้หันดัง ลาลาเดือลาผู้นั่งผู้เทิงผู้ยืนเบิ่งคอยตาหัว ลาลาเดือผู้มีผัวมีเมียนุ่มสาวสิลาซ้ำลาตั้งหัวดำพร้อมหัวขาวแก้มหัวงอก ลาทั้งแม่ออกน้อยค้างวำแขวบ่มี ต่างคนกะสิหนีไปคนทางห่างกันไปคนกำลาทั้งดวงทั้งป่า ศาลางามหลังอาจลาทั้งหอธรรมาสแก้วหลายเกี่ยวกอมกัน บอนที่อาตมาเคยนั่งเทิง บอนที่อาตมาเคยนั่งเทิงพร้อมผ้ามานทั้งเพดาน ดาทั้งขันยาซองหมู่มวลเจลาเกียงลาทั้งทนทั้งเงียงทั้งปาลำพำเพียงเจลาเกียงอ้อยหอยลาทั้งกล้วยหมูอ้อยตาลเผาและหมูตา ลาทั้งของข้าวพร้อมของหวานอาหารดื่มลาทั้งของข้าวปุน ผสมข้าวใส่น้ำยา ตั้งแต่กี้เฮาบ่เคยเห็นหน้าไปมาบ่ได้แว ตั้งแต่นี้เมื่อนายาสิลืม ขอให้เป็นพี่น้องไทยเดียวได้เที่ยวทองขอให้เป็นพี่น้องได้เที่ยวทองยองยาม อย่าได้มีความเข้มคมเข้มเปิดนายบุญเฮาได้ท้อฟานได้มาพอเจ้าพบการ เจ้าหัวโพ ยสิไลลาไปแล้วไปคนทางคนละแห่งความหักแพงที่มีไว้พันปีอย่าตัดขาดขาดที่ได้ห่วมเจ้าเข้านาหากสิเห็น บ่อยากไล่ลาเว้นความจำเป็นหนักมาไล่บ่อยากให้พี่น้องเวลานั้นหากบ่มา อาตมากะจิลงธรรมาดเดียวสิเป็นเป่าปั๊มเพียง แสงสุริทอแสงหักอ่อนลงสีจอ พวกหมู่สาธาเจ้าผู้ทำบุญแจกจ่ายสังฆทานมืออื่นจอ พาเขายืนถวาย เพิ่นสิสัพพิให้ยาตาน้ำจำเติมเจ้าอย่าลืมหยาดน้ำหลวงเพื่อนเจ้าแผ่นไต ท่อลานี้เพิ่นสิได้หูว่าแม่นทำบุญเป็นสักขีพยานนำได้ลำแลรู้เจ้า สุสดาท่านขอ มัทุปายาตให้แก่องค์พุทธเจ้าบุญก็ได้ใหญ่หลวง จนได้ขึ้นสันฟ้าเมืองใหญ่ดาวดึงสาพวกสัทธาก็คือกันผู้แจกทานวันนี้มีพระกุศลให้ นำเจ้าไปให้มุมฟังนิพพานังปารามังสุขัง ความสุขลาบเดินยืนมานอยู่สเถียรนั่นแหละนาสหธาเออ ยนอ